สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ เช้านี้ที่อุดรนะคะแม่ๆค่ะ สายๆนะคะ เราพาน้องลงเล่นน้ำสระนะคะ ทางสวนก็ได้ อำนวยความสะดวกในการทำพื้นที่นะคะ ให้น้องช้างลงนะคะ ก็กราบขอบคุณเจ้าของสวนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีน้ำสระเล่นแล้วนะคะ น้องมงคลของเรากับแม่ทองกวาวนะคะ
โอ้ยตัก
แม่นละลุโบไหม
ตัก ตัก ตักไหม ตักบนสูง
บางคนกินเอากินเอานะคะ น้ำสระค่อนข้างจะใสสะอาดนะคะ แม่ละลุบ่เถอะ
มันนี่มันสั้นบ่
มันลื่นบ่จ้ะ
มันสั้นบ่ ฮะ มาเด้อมาเด้อมาขี่สร้างเด้อมามามา
<laughs> เออ
ตัก
บ่ต้องให้ลงดอกคันว่ามันสร้างเขาฮู้พอสร้างเขาฮู้อยู่ว่าคันมันสั้นนั่นบ่ต้องให้ลงดอกให้แต่เป่าบนสูงขึ้นไปก็พอแล้ว
ตัก บนสูง
เดี๋ยวสิติดลมเอาได้ มงคลขึ้นมาลูกถอยขึ้นมามงคล
บนสูง
ไม่กว่าบนสูงลูกไม่ต้องลงไปกลัวอันตราย
บนสูงสุด
ยังกินไม่อิ่มพ่อ
ตักบน
เดี๋ยวกินอิ่มก่อนกินอิ่มก่อน
บนสูงบน ฮึบวันทูที่ เฮ้ย เฮ้ย
อาบน้ำไหมแม่กวาวเอ้ย
บนสูง
ขึ้นมาละมงคลจะขึ้นมา
เฮ้ยไอ้ที่ไหนฮะ เฮ้ย
ไอ้ซอยจุ มงคลระวังติดนะลูกมองกระยับอีกว่าจะเนี่ยถึงมา
เดิน งามขึ้นมา งามขึ้นมา
สรุปแล้วไม่กล้าเหรอ เอาไปฉีดน้ำเอาก็ได้
มามามา มา
ฉีดน้ำเอาพ่อควันสายยางถึงนี่ไหม
ไปคอยกระตอกละตัวหัวแต่มันซื้อไว้ให้เด้อ เอาไปไหนเราขึ้นเถอะ จับบาทด้วย จับบาท โอ้ความใจดีแท้ซื้อกาแฟมาไว้ให้
ไม่กล้าลงสระก็มาลงน้ำนี้ก็ได้ใช่ไหมลูก เอ้ย อะไรนะ
มันเคยพูดกับเขาเอง
มหาเวน้ำกรอนจุฮามหาเวน้ำกรอนจี้
เฮ้ย
<laughs> ตามติดแม่ทองกวาว ตามติดชีวิตแม่ทองกวาว หนูลงอยู่นี่ลูกหนูช้างเด็กหนูกลัวติดลูกเดี๋ยวให้แม่กวาวลงเชือกเดียวก่อน
เฮ้ย
มหาเว เราอยู่นี่มหาเว
เฮ้ย
หนูรออยู่นี่ลูกหนูรออยู่นี่หนูรออยู่นี่หนูรออยู่นี่ให้แม่ลงไป สำรวจสระก่อนกลัวมันติดลูกกลัวมันติด
เฮ้ย
เอ๊ะก็ห่างกันแค่นิดเดียวเองลูก ห่างกันแค่นิดเดียวเองไม่ได้ไปไหนไกลเลย
เออ ที่น่า เฮ้ย เฮ้ย
มงคล
บน สูงยาวเขาดิ มาอีกบน
แม่ทองกวาวก็
เล่นด้วย นี่ บนทุกคนเย็นดีเย็นดี บนทุก บนทุกคนบนหัวเอาตรงหัวจีนหน่อย โอ้ยโอ้ยตาบน บนเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไหม โอ้ยลง โอ้ยไหม โอ้ยนี่ ไอ้บนโอ้ย โอ้ยบนโอ้ย บนหัวโอ้ย โอ้ยลงโอ้ยโอ้ย บนโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแล้วบนสูงบนเฮ้ย สูงบนเฮ้ย เออ บนสูง บนเนี่ยบน ดูบน
ยังไม่กล้าให้แม่ทองกวาวลงนะคะ เพราะว่ากลัวว่า
เดินเฮ้ย
ดินจะหล่มนะคะ กลัวติดเนาะถ้าติดแล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็
ดูบน
ลำบากนะคะ ก็ให้แม่ทองกวาว
เอาอีก
บนสูงน้ำขึ้นไปก่อนนะคะ
ดาบบน ขึ้นกับพ่อจะขึ้นหาเขาเลยนี่ นะก็ละยังละ
พอแล้ว วิ่งไปหาลูกได้สิ
บนสูงบนเอาสูงบนเอาบนเอาไป เออ
มาแล้วแม่กวาวมาแล้ว
เป็นยังไงมงคล งัดงัดหน่อยสิ
<laughs>
อันนี้เขาเป็นแม่ลูกกันเลย
บอแม่บุญธรรมจ้ะ แม่เลี้ยง
มีหอนแม่เลี้ยง
มักแห้งมักกว่าแม่อีก
แม่เขาอยู่ใจล่ะ
อยู่หัวหิน
มาจับเสื้อว่าเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย
มึงจะเตะอ่ะแบกเดี๋ยว
ถูกจับแล้วเธอ
นี่
จับเดี๋ยวผม บอก จับเจ้าเกิดขึ้นมาดิ
ไปเราไปให้น้องกินต้นไม้กัน เดี๋ยวรอลูกก่อนแม่ทองกวาวรอลูกด้วยรอลูกด้วย
รอยไหม
จับมาเจ๊มากาแฟ
ว่าเอามันอันนั้นละ เอา เก่ามันนั่นละกินไปแล้วก็บ่เป็นหยัง
โอ้ซื้อมาให้ขึ้นเนาะ ไอ้สัตว์เนาะ
ฮะ ว่าก็สิเอาไปส้มกิน
โอ้นั่นเด็กเอาไปกัน เอาไปวะ
เดี๋ยวให้แล้ว
นี่คุณยายของเราได้ลงสระแล้วนะคะ คุณยายของเราก็ซื้อเป็นเชือกแรกนะคะ สำรวจสระปรากฏว่าลงได้นะคะแม่ค่ะ ปรากฏว่าลงได้นะคะ มีน้ำสระเล่นด้วยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ เอ้ย นี่นะคะ คุณยายดูมีความสุขนะคะ ได้ลงสระใหญ่นะคะ ระวังตัวเดียว พอเฮ้ยลามเฮ้ยอย่าบันปล่อยเธอนี่ เอาตรงหัวอีกควันเดียว
ตัวซ้ำนี่เขาว่าสั่งจักปีอายุหลายปานใด
ตัวนี้60 ปีแล้วจ้ะ
นี่
จ้ะ ตัวนี้เป็นคุณยายแล้วจ้ะ
60เล่นมานี่
จ้า
แล้วตัวใหญ่ตัวพุ่นเด็
ตัวใหญ่ตะพุ่น36 ปีตัวน้อย3 ขวบ
มันบ่ได้เกี่ยวว่าตัวใหญ่ตัวน้อยอันบ่มัน
จ้า
อันนี้60 ปีแล้ว
คุณยายของเราก็ได้อาบน้ำอาบท่านะคะ อย่างน้อยๆเราก็มีสระนะคะ ให้น้องช้างได้ลงอาบน้ำนะคะ คุณพ่อแม่จ๋า ก็ดูมีความสุขเลยนะคะ ดูสมบูรณ์แบบนะคะ ดู ความเป็นอยู่ของน้องช้างก็ค่อนข้างจะโอเคนะคะ เกือบ 100% นะคะแม่แม่ค่ะ เอาความเป็นอยู่ของน้องช้างมาให้แม่ๆทุกท่านได้รับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมงคลแม่ทองกวาวแล้วก็คุณยายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะดูคุณยายดูคุณยาย
มันพ่นมาได้ดอก เดี๋ยวเจ้าสิเปียกแยบลงไปแยบลง
คนที่สามคนนั่นน่ะล่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ